สวัสดีครับบ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับผมครับบ่าวเฒ่ามีหน้าทางครับจากปูคงตาทิพย์ด้วยครับ งวดวันที่16มีนาคม2565ครับเปิดโตครับงวดนี้งวดแรกครับผมครับไปเบิ่งไปฟังน้ำกันด้วยครับปูคงเป็นร่างทรงของปูดำครับ ปูเพิ่นว่างวดที่ผ่านมาครับ05ครับถูกกันเมดบ้านเนาะครับเนาะบ่ถูกแต่เสาหัวปูเพิ่นว่าครับงวดนี้ครับบ่าวเฒ่าจะพาไปตามน้ำปูเพิ่นนะครับผม ครับว่าเพิ่นได้แนวทาง ได้ตัวใดมากครับผมเป็นเลขน้อยโตน้อยคู่น้อยชุดครับถ้าชอบกระจัดถ้าขัดกระพานครับ ถ้าตัวเลขถูกใจตรงใจโดนใจจึงตามด้วยครับท่านผู้ชมครับถ้าบ่ชอบให้ผ่านครับแนวทางของปูคงตาทิพย์ครับปูเพิ่นเป็นร่างทรงนะครับผมเป็นร่างทรงของปูดำ ครับเพิ่นเป็นคนทรงครับผมครับถ้าชอบก็จังตามครับถ้าบ่ชอบให้ผ่านครับบ่าวเฒ่านำเสนอเป็นแนวทางเท่านั้นครับปูเพิ่นก็อยากแบ่งปันครับเพิ่นอยากให้ครับ FC ทั้งช่องครับได้โชคนำนะครับเนาะครับถ้าชอบกระจัดนะครับพี่น้องครับไปฟังไปเบิ่งน้ำกันครับว่าปูเพิ่นจะได้แนวทางมากตัวใดครับ สวัสดีครับ
ทางไหนเนาะ
ครับปูสวัสดีครับ
ไหนเนาะ ว่าอย่างไหนเนาะ
ครับ มาตามแนวทางน้ำนี่แหละครับปู
เออบ่าวเฒ่าบ่
แมนครับผม
เออ
ครับ
นี่พ่อคงเด้อ
ครับพอคงนะครับเนาะ
เออผู้คง
ครับ พอคงปูคงครับ
เออ
เป็นร่างทรงบ่ปูบ่ครับพ่อ
แม่น
ครับโอ้
เออ
ครับ
ทางไหนเนาะ
ฉายา ฉายาพ่อนี่คือปูคงตาทิพย์ติครับติพ่อ
เออ
โอ
คงตาทิพย์
้ ครับโอ้
ปู่ฤาษี
ปูฤาษีครับ
เออ
แต่เก่านี่พ่อบวชมาก่อนบ่พ่อ
เออสายธุดงค์
สายธุดงค์โอ้ครับ
เออ เออ
ครับพ่อและแนวทางนี้ได้มาจังไดพ่อส่งเอาบ่หรือจังไดครับ
เออส่งเอา
ครับ
เออส่งเอาพระเล็กไหล
ครับ
ตะกรุดเล็กไหล
ครับ
เออ
งวดที่ผ่านมานี่คือว่าแม่นแท้ครับพ่อ
เออ50 05นี่ละ
โอ้บ่ถูกแต่เสาหัวติพ่อ
เออบ่ถูกแต่เสาหัว
ครับคือว่าถูกจนว่ามีคนซื้อรถให้บ่ครับแต่กี้
เออ
โอ
รถมาถ้วาย
ซื้อรถถวายเลยติ พ่อ
เออ เออ
ครับ
เออ
จังว่างวดนี้แหละครับลูกหลานเนาะครับบ่าวเฒ่าครับมาตามขอโชคน้ำพ่อเด้อน้ำปูคงตาทิพย์ครับผมครับ
เออ
งวดนี้ส่งแล้วบ่พ่อ
เออส่งแล้ว
ส่งแล้ว โอ
เออ้
ครับ
ว่าไงเนาะ
ตัวเลขนี่เห็นชัดบ่พ่อ
เออชัดเจน
เห็นชัดเจน
ชัดเจน
เป็นตัวเลขหลายตัวบ่ครับ
บ่คู่เดียว
คู่เดียว หางเดียว
หางเดียว
คืองวดที่แล้วนี้ได้ตัวใดก็พ่อ05ตัวเดียวบ่
ได้605
605โอ้ครับ กับ05ตรงๆเลยเนาะพ่อเนาะ
เออ
ครับ จังใดงวดนี้เด้อพ่อครับให้ FC ทั้งช่องให้ลูกหลานได้โชคนำในเด้อพ่อเด้อ
เอาได้
ครับโอ้ครับปูคงตาทิพย์ติครับ
เออ
ฉายาพ่อเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ครับผม ครับพ่อทำพิธีจังไดครับพ่อทำพิธี
อัน วิธีเขาเทียมนี่ละ
เทียมส่งนี่บ่พ่อ
เทียมทรง
ครับ ปูดำบ่พ่อมาเทียม
ปูองค์ดำ
ปูองค์ดำ ครับ ครับพ่ออยู่สารคามแม่นบ่พ่อ พ่ออยู่สารคามแม่นบ่ครับ
พอบ่ได้อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งหรอก
โอ้ครับ
พออยู่สำนักพอ
ครับ โอ้ครับก็ถือว่าเป็นบุญเนาะครับเนาะที่พ่อ อยากจะแบ่งปันแนวทางครับให้ช่องบ่าวเฒ่า
ครับนั่นคือเขาไปน้ำทุ่งภูเขาผู้ผ่านพุระ
นำโชค โอ้ครับพ่อ
แถวโขงเจียมเขมราฐพุระ
ครับ ครับผม ครับ งวดนี้พ่อได้ตัวใดครับ
ได้817
817บ่ครับผม
แมน ล่าง80ตัวเดียว
ล่าง80ครับ
มีบนมีล่าง
ครับพ่อ
อ้าว
ครับ 817นะพ่อเนาะ
ได้
ล่างนี่80ตัวเดียว
แมน
โอ้ได้ตรงกับเลขดังเลยที่พ่อเลข80ครับ
ดีเอา
ครับผม ครับปูดำ
เอา
มาเทียบร่างทรงแมันบ่พ่อ
ไป เป็นเสียกผูกไว้ก็บ่อยู่ดอก
ครับ เอาพ่อ
เอาก็เป็นให้เป็นแนวทางเนาะ
ครับครับผม
ให้เป็นแนวทางเนาะบ่าวเฒ่าเนาะ
ครับ สองโตนี่ตัดเลยนะบ่พ่อ
เอา
สองโตนี่
แล้วแต่ตัดก็ได้
8 817
มันก็ ตัดก็ได้บ่ตัดก็ได้
ครับ บนนี่คือ17เป็นบ่ตัวเด่นพ่อตัวเน้นตัวที่ชอบ
แม่น
ครับ หลักกลับบ่พ่อแนวทางของ ปูคงตาทิพย์นี่ครับ ปูดำปูดำเพิ่นมาเทียบทรงนี่เพิ่นให้กลับนำบ่พ่อ
เอา มันแล้วแต่
ครับ
ส่วนใหญ่บ่ได้กลับ
ส่วนใหญ่ตรงๆเลย
ตรง
ครับ ล่างนี่80ตัวเดียว ครับ บน817
แม่น
โอ้ครับจังไดก็ขอให้ลูกหลานได้โชคน้ำนะพ่อเนาะ
เอา
ครับพ่อ ครับ
เอา
ตัวเล็กแนวทางมีซ้ำนี่แม่นบ่พ่อ
มีแค่นี้ละ
ครับแล้วพ่อมั่นใจตัวใดพ่อมั่นใจบ่
เออมั่นใจ
มั่นใจ ครับ
เหมือน100% ละ
100% เสียกผูกไว้กับโบยูมันมอเล็กตัวนี้ออกแน่นอน
เออโอ้ไว้กับบ่อยู่
โอ้ครับ
เออ
เอาครับ ท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบเนาะพ่อเนาะกะจังตามเด้อครับจะฟังไว้ก่อนก็ได้ครับถือว่าครับพ่อเพิ่นว่าอยากจะแบ่งปันเนาะครับเนาะครับพ่อปูคงตาทิพย์เด้อครับพ่อเพิ่นเป็นร่างทรงขององค์ปูดำบ่ครับพ่อ
แม่น
ครับโอ้พ่อก็จะเดินทางไป ทุกหม่องบ่พ่อที่มี
เออสายบุญ
สายบุญแม่นบ่พ่อ
เออไปเก็บไปสางเออ
ครับพ่อครับ แต่ว่างวดนี้ องค์ปู่ดำเพิ่นมาเทียมแล้วเห็นเป็น817แม่นบ่พ่อ
แม่น
โอ้
คู่เดียวเลย
คู่ตัวเดียว
เออ
ล่าง80
แม่น
ครับผม ครับ เอาก็เป็นแนวทางเนาะพ่อเนาะครับ ถือว่า งวดที่ผ่านมาครับ พ่อเพิ่นว่าปู่คงนี่เพิ่นว่า605ได้ตัวเดียว กับมา05แม่นบ่พ่อ
แม่น
ครับ ก็ถือว่าตัวเลขบ่หลายตัวเนาะพ่อเนาะ
เออ
ครับ เอาครับบ่าวเฒ่าก็จะรบกวนพ่อซ้ำนี้แหละครับผม ครับ
เอาเจริญสุข
ครับขอให้พ่อสุขภาพแข็งแรงเด้อพ่อเด้อครับผมขอให้ลูกหลานได้โชคได้ลาภนำเนาะพ่อเนาะครับจังไดก็ให้ถูกรางวัลเนาะพ่อเนาะ
เออ
ครับผม ครับบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ
เจริญ
ครับ เอาครับท่านผู้ชมครับงวดแรกเด้อครับผมพ่อว่าพ่ออยากจะแบ่งปันครับตัวเลขที่พ่อได้มานี่ บ่หลายตัวพ่อว่าครับผมร่องเอาไปพิจารณาเบิ่งถ้าตัวเลขถูกใจตรงใจโดนใจคือบ่าวเฒ่าว่าครับ ก็หาซื้อสลากกินแบ่งซื้อลอตเตอรี่ไว้เด้อครับท่านผู้ชมครับ3ตัวหางเดียวเท่านั้นครับ817ข้างล่าง80ครับ ไปชมตัวเลขไปชมแนวทางของ ปูคงตาทิพย์ เนาะครับท่านผู้ชมครับเอาพิจารณาเบิ่งเอาครับ แคปเอาได้ครับท่านผู้ชมครับแนวทางของปูคงตาทิพย์ครับงวดวันที่16มีนาคม2565ครับงวดแรกเด้อครับผมครับพ่อเพิ่นว่าอยากจะแบ่งปันครับพ่อเพิ่นเป็นร่างทรงขององค์ปูดำเด้อครับท่านผู้ชมพี่น้องครับ ตัวเดียวหางเดียวเท่านั้นครับ817ครับบ่าวเฒ่าตัดให้ด้วยครับ818717ครับเน้นที่17งวดที่ผ่านมาครับพ่อเพิ่นว่า605 05ตรงๆบ่ตรงกลับครับส่วนล่าง80ตัวเดียวครับถ้าตัวเลขถูกใจตรงใจโดนใจจังตามเด้อครับท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเอาครับเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งซื้อลอตเตอรี่ครับช่อง YouTube บ่าวเฒ่าน้ำโชคครับขอให้ทุกท่านถูกหวยรวยเงินสุขคนเด้อครับชอบถูกใจก็กดไลค์กดแชร์เด้อครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้บ่าวเฒ่าสวัสดีครับ